ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตีตีปอกใส่ท่อแก๊ส งานผมตีแน่นๆแบบนี้ครับ ตอก บังคับเขาแบบนี้เลยครับ ต้องให้แน่นครับถ้าบ่แน่นมันมีช่องว่างครับ แล้วก็ระยะ ระยะนี่สำคัญนะครับหู หูแก๊สนะครับหูแก๊สข้างล่างนี่ นะครับ เขาต้อง เฮ็ดให้มันได้ระยะพอดีนะครับกับก้นถัง ทางสั้นแก๊สมัน สิเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่า มันระยะมันบ่ได้ครับ ลักษณะตีปอกเขา งานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องชิด แบบนี้นะครับ ให้ชิดแบบนี้เลยนะครับงานนะครับชิ้นงาน เราก็เชื่อมนะครับเชื่อมข้างบนนี่ครับ เชื่อมจุดนี้นะครับ ข้างล่างนี่ไม่ต้องเชื่อมนะครับอันนี้ก็เนี่ยอันนี้คืองานครับ ครับที่สำคัญเวลาเวลาเรา ตัด อันนี้แล้วนะครับ ระยะระยะนี่สำคัญนะครับเวลา เราต้องเอามาวัดกับ แกนกลางนะครับ มันต้องว่างได้ระยะแบบนี้นะครับ ได้จุดศูนย์กลางแบบนี้ครับบ่บ่เอียงมาแบบนี้นะครับ หรือว่าเอียงไปแบบนี้บ่ได้นะครับต้องให้อยู่ ศูนย์กลางก็คือเก้าสิบองศานะครับ เวลาปิดฝาก็ จะปิดฝาได้สะดวกนะครับ นี่ได้ลงโตพอดี นะครับเนี่ยแบบนี้ ครับเพื่อนๆได้ลงโตแบบนี้พอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ได้เก้าสิบองศานะครับ บ่ให้มันเอียงไปได้นะครับได้ศูนย์กลางอ่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มา ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ